ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนมาเนต ประกาศว่าประเทศจะเริ่มบังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งหมายความว่าชายกัมพูชาทุกคนที่อยู่ในช่วงอายุที่กำหนดจะต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารตามกฎหมายที่ผ่านมานานหลายปีแต่ไม่เคยใช้จริงมาก่อน Cambodia News บวกหนึ่ง กฎหมายการเกณฑ์ทหารฉบับนี้เดิมทีผ่านตั้งแต่ปี สองพันหก แต่ไม่เคยนำมาบังคับใช้จริงเลยระหว่างกาลจนกระทั่งฮุนมาเนต ประกาศว่าจะเริ่มปฏิบัติใช้ในปีถัดไปเพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับกองทัพแห่งชาติของกัมพูชา เอเช เงื่อนไขของกฎหมายกำหนดให้ชายกัมพูชาอายุระหว่าง สิบแปด สามสิบ ปีต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่ทหารระยะหนึ่ง ในอดีต สิบแปด เดือนตามกฎหมาย แต่มีการเสนอแก้ไขขยายระยะเวลาให้ยาวขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ เดือน เพื่อให้การฝึกอบรมและการเตรียมพร้อมมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอเช ฮุนมาเนตกล่าวว่าเหตุผลสำคัญของการบังคับใช้กฎหมายนี้คือเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศและปกป้องอธิปไตย ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนกับไทยที่ยังไม่คลี่คลายอย่างชัดเจน ยูโรนูส พาร์ท สอง ประกาศครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยลอยตัว เหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลพิจารณาเรียกใช้ระบบเกณฑ์ทหารคือ สถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนกัมพูชาไทย ซึ่งมีการปะทะกันจริงหลายครั้งส่งผลให้ทหารกัมพูชาหนึ่งนายเสียชีวิต ในการปะทะบริเวณพื้นที่พิพาทเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เอเช นอกจากการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาเกณฑ์ทหารแล้ว รัฐบาลยังพูดถึงการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหม และการเปลี่ยนแปลงระบบการคัดเลือก และฝึกอบรม เพื่อให้กองทัพมีกำลังสำรองที่พร้อมใช้งานมากขึ้นเมื่อจำเป็น เอเช แม้จะเป็นข่าวใหญ่สำหรับคนหนุ่มกัมพูชาแต่สตรียังคงมีสิทธิสมัครเข้ารับราชการทหาร โดยสมัครใจมากกว่าจะถูกบังคับให้เกณฑ์เหมือนผู้ชาย โดยที่กฎหมายฉบับเก่าระบุไว้เช่นนี้ และได้มีความชัดเจนในการปฏิบัติด้านนี้ต่อเนื่อง Cambodia News มีเสียงจากกลุ่มต่างๆในกัมพูชาที่ตั้งคำถามถึงผลกระทบของการเกณฑ์ทหารยาวนาน ยี่สิบสี่ เดือนต่อชีวิตของเยาวชน ทั้งในด้านงานการศึกษา และสถานะทางการเงินของครอบครัว ซึ่งเป็นประเด็นที่ยังถกเถียงกันในสังคมกัมพูชา การประกาศบังคับใช้เกณฑ์ทหารนี้ถูกมองจากหลายมุม ทางหนึ่งรัฐบาลมองว่าเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับภัยคุกคาม และเสริมความมั่นคงของชาติ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งมีความกังวลว่าการเรียกเกณฑ์เป็นเวลานานอาจทำให้เยาวชนต้องพักการศึกษาและงานที่กำลังสร้างอนาคตตัวเอง Cambodia News ทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทย กัมพูชายังคงมีความเปราะบางในหลายช่วงเวลาแม้จะมีความพยายามทางการทูตและการเจรจาระหว่างสองประเทศ แต่การเคลื่อนไหวเชิงความมั่นคงเช่นนี้ยังคงเป็นตัวแสดงสำคัญของภูมิรัฐศาสตร์ ในภูมิภาคที่ทั้งสองฝ่าย
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ข่าวด่วนประจำเวลาสถานการณ์ล่าสัตว์กรุงเทพกรุณาติดตามสถานีเพื่อรับข้อมูลอัปเดตต่อไป
ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด อินนิว สุดท้ายแล้วระบบเกณฑ์ทหารใหม่ จะไม่เพียงสร้างทหารในกองกำลังหลักแต่จะผลักดันให้เยาวชน ชาวกัมพูชามีบทบาท ในระบบการป้องกันประเทศมากขึ้น หรืออาจกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการเมืองและสังคมของประเทศในปีต่อๆไป ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง